สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราสองคนในรายการ Novel Talk
Novel Talk
วันนี้เราจะมารีวิวนิยายเรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไรอะคะ
เอานั่นสิ
เราไม่รู้ค่ะ
ให้ทาย
เราไม่ทายค่ะ
อ้าวทำไมเป็นคนอย่างนี้คะวันนี้
วันนี้เราไม่ได้อ่านมา
ทำไมพูดไม่ซัดคะ
ขอโทษนะเพิ่งลงมาจากบ้านน่ะ
<laughs> โอเคค่ะวันนี้จะมารีวิวนิยายเกี่ยวกับเกมอีกแล้วคุณโบนัส
ขอสแกนตาแป๊บ
อย่างวะ
<laughs> เราจะเอ้า อะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ
โอเค งั้นวันนี้จะมารีวิวนิยายเกมออนไลน์อีกแล้วนะคะ
เกมออนไลน์
เป็นชื่อเรื่อง เดี๋ยว
เรื่อง
Taming Master
Taming Master
ไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกนะ แต่ถ้าอ่านตรงตัว Taming Master
อ๋อ Taming ประมาณนั้นมั้ง
ใช
ถ้าอ่านโง่ๆมาแล้วก็คงเป็น
่
Taming
ใช่
Taming Master
อะไรประมาณนี้มันเป็นนิยายแปลนะคะ เป็นนิยายแปลเกาหลี
อืม
มีทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมด 247 ตอนยังไม่จบนะ
โอ้ย ก็ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยค่ะใช
ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามได้ในไทโนเวลหรือว่าจะติดตามที่เว็บเขาเลยนะคะ
่
เป็นเว็บ เป็นแฟนเพจ Facebook ชื่อว่า Twins Translation
เป็นอ๋อเป็นแฟนเพจ โอเค
TWINZ แล้วก็ Translation ตรงตัวเลยนะคะ งั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
translation ป้าตอนนี้ก็เราปิดคลิปเรียบร้อยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> อยาก
ค่ะ เรื่องนี้เป็นเหมือนที่บอกไปเป็นกับเกมออนไลน์ ถ้าใครชอบเกี่ยวกับเกมออนไลน์
ค่ะ
เป็นเกมออนไลน์เสมือนจริงค่ะ คุณโบนัส
อ๋ออุ้ยก็เหมือนเรื่องที่เคยพูดไปEP ก่อนๆใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าอัน
เสมือนจริง
นี้คือไปถามแอดมินมาเหมือนกันนะ
ถามว่า
ถามว่ามันคืออะไรไง คือมันเป็นเกมที่เราต้องไปนั่งในแคปซูลนะคุณ แล้วก็เหมือนเข้าไปแล้วก็เหมือนแบบ อยู่ในภาพจำลองในเรื่องจำลองที่มันเหมือนเสมือนจริงอะแต่ว่าเราต้องเอาตัวไปอยู่ในแคปซูลนะ
อ๋อ เล่นเกมผ่านแคปซูล
นึกออกไหม ใช่ แต่เราต้องเอาตัวแบบไปนั่งอยู่ในแคปซูลแล้วก็ปิดเลยนะ
อ่า
แล้วก็แบบเล่นเกมในนั้น
โอเค
ใช่ พระเอกของเรานะคะ ในถ้าในตัวละครอะมันเป็นเกมที่เกมอยู่ในแท็บเล็ตอะคุณ มันให้สร้างตัวละครขึ้นมาชื่อว่าเอียน
อ๋ออ่ะตัวละครชื่อเอียนพระเอกมีชื่อไหม
ใช่มีชื่อจินซุง
จินซุงเอ้าชื่อเหมือนนิยายเกาหลีเลย
จินซุง ใช่
ใช่ไหมไม่ใช่นิยายแปลจีนใช่ไหม
เป็นนิยายแปลเกาหลีไงฉันบอกไปตอนแรก
เย่
<laughs> ใช่ฉลาดมากเลยค่ะ
ฉันถ้าจะไม่ได้ยิน
ใช่ค่ะ เป็นนิยายแปลเกาหลี พระเอกชื่อจินซุง
<laughs> อืม
แต่ว่าตัวละครที่พระเอกสร้างขึ้นมาในเกมเนี่ยว่าชื่อ
เอียน
เอียน แล้วก็มีเพื่อนชื่ออูฮยอน
อุ้ยอูฮายอน อ๋อนั่นมาซางยอน <laughs> เออ
เออ อะไรก็ใช่ยอนใช่ไหมอูฮยอนเป็นเพื่อนกันนะคะ ตอนเนี้ยเริ่มเรื่องเลยก็คืออยู่ในโรงเรียน
ค่ะ
โรงเรียนเนี้ยถ้าอ่านมาตอนแรกเหมือนแนวประมาณว่าแบบมาเรียนเกี่ยวกับเกมอะคุณ
อ๋อเล่นเกี่ยวกับเกมเลย
ใช่เกี่ยวกับเกมเลย แล้วทีเนี้ยมันเริ่มภาคเรียนใหม่เนาะเป็นมหาลัย มันก็สอบโรงเรียนอะไรเรียบร้อยละ
ค่ะ
แล้วทีนี้มันก็สอบได้คะแนนน้อยมากพระเอกอะก็เลยได้เรียนวิชาที่แบบ ไม่ค่อยดีอ่ะเพราะว่า
อ่ะ
ใช่เพราะว่ามันต้องเรียงเรียงตามไปว่าถ้าใครได้คะแนนสูงก็จะได้เรียนวิชาที่มันน่าสนใจหน่อย
คล้ายๆเหมือนห้องกิฟต์ห้องทาเลนต์ห้องอัจฉริย่ภาพเรียงลงมาเป็นห้องธรรมดาที่เป็นสาย่ผสมอะไรอย่างนั้นไป
ใช ใช และวันเนี้ยเป็นวันศุกร์สัปดาห์แล้วพระเอกอะเรียนภาคเช้าจบแล้วใช่ไหมไปเรียนหนึ่งวิชาเรียน3
อ่ะ ค่ะ
ชั่วโมง
อ่ะ
แล้วกว่าจะได้เรียนอีกวิชาต้องพักอีก3 ชั่วโมง
อืม
ก็คือเป็นวิชาทฤษฎีการเล่นเกมอะไรสักอย่างนี่แหละ
ก็คล้ายๆมหาลัยไงก็แบบว่าเรียนสองภาคสองเรียนสองภาคสองอะไรอย่างงี้ก็ชิวๆไปแต่นี่เรียนเกี่ยวกับเกม
ใช่แต่ว่า แต่ว่าพระเอกอะเป็นคนที่แบบ เฮ้ยชอบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นึกออกไหมเอาแบบคิดเอาเวลาเนี้ยกลับไปเล่นเกมที่บ้านดีกว่างั้นเอางี้กู
อ่า
drop วิชานี้เลยไม่เรียนแล้ว
อ้าวทำไม
เพราะว่าจะเอามันแบบเหมือนวันจันทร์ถึงพฤหัสอ่ะมันเรียนเต็มวันเลยไม่ได้พัก3 ชั่วโมงอย่างน้อยก็แค่พักวันละ1
อ๋อ
ชั่วโมง
อ๋อ
เออแล้วทีนี้อันเนี้ยมันพักตั้ง3 ชั่วโมงไงมันคิดว่าเอาเวลาเนี้ยไปเล่นเกมดีกว่าเพราะว่าเกมเสมือนจริงอ่ะที่มันเล่นชื่อว่าเกม อะไรนะใครใครเล่นใช่ไหมคะแอดมิน
ใครเล่น
ใครเล่นตอนแรกอ่านว่าไงรู้ไหมไข่ลาน
ใครเล่น ไทยมากแม่ไข่ลาน
เออไข่ลานเลยจ้า เออก็เลย
เออ
เออในค่ะอันนี้หนูว่าใครเล่นก็เลยใครเล่นเป็นเกมเสมือนจริงที่สามารถทำเงินได้เป็นเงินจริงคุณ
เออใครเล่น เอ้าเดี๋ยวนี้เกมโลกจริงๆที่เราอาศัยอยู่กันตอนนี้ก็เป็นเงินจริงได้
ใช่แต่ว่าอันนี้ได้เงินเยอะมากมันจะได้ถ้าในเกมได้สมมติถ้าในเกมได้50
ใช่
บาทอะ ได้50 บาทไทยอะออกมาชีวิตจริงก็จะได้100มันสองเท่าอะ
อืม อ๋อเหมือนสองเท่าในเงินจริงของในชีวิตเขาอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่พระเอกก็เลยแบบพระเอกอะพื้นฐานอะไม่ได้เป็นคนรวยนะ
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่มันหรูหรามากคือว่าได้เงินจากเกมนี้นั่นแหละ
อ๋อ
แม่เขาอะ
อ๋อทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเอ้ยไม่ใช่ดิเออทำงานก็คือเล่นเกมไปด้วยเรียนไปด้วย
ใช่ ใช
แล้ววิชาวันศุกร์ก็คือมันเรียนสามภาคสามก็เลย
่
drop วิชานั้นไปเลยฉันไม่เรียนแล้วฉันจะเอาไปเล่นเกมทั้งวันเลยใช่ไหม่
อืม ใช
อืม
แล้วทีเนี้ยวันศุกร์อะที่มันมีเรียนมันก็มีประกาศอัปเดตขึ้นมาว่าเนี่ยมันจะมีอัปเดตเวอร์ชั่นใหม่เกมนี้นะมันจะมีเข้าใจไหมมันจะมีเป็นด่านเป็นด่านนึกออกปะแล้วมันจะมีเออมีโลกใหม่มีโลกใหม่แบบเพิ่มขึ้นมาจะมีอัปเดตนะแบบเดี๋ยวเย็นวันนี้ประมาณวันที่23อะจะมีอัปเดตนะอัปเดตตอนนี้แล้วก็มีอาชีพขึ้นมาใหม่แต่ว่าอาชีพอะ
อืมใช่มันก็เป็นด่าน ไปเรื่อย
อาชีพที่จะอัปเดตขึ้นมาใหม่จะให้เฉพาะผู้ที่เริ่มเล่นเท่านั้น
ๆอ๋อ
พระเอกก็แบบเสียดายมากเพราะพระเอกตอนเนี้ยเล่นได้เวล93แล้วก็คือ
โหแรงสูงแล้ว
ติดอันดับในประเทศเกาหลีใต้เลยนะคือพระเอกอะเก่งมาก
โอ้
ใช่เก่งมากเพื่อนพระเอกก็เก่ง
อ่าอ่า
เออแล้วทีนี้มันก็เลยเสียดายว่าเฮ้ย มันก็เลยเป็นจุดขึ้นมาในนิยายนี้ว่าเนี่ย จะกด reset ถ้าเราอยากได้ ใบเปลี่ยนอาชีพนั้นนะบางทีมันจะมีอาชีพ
หุยลงทุนมากเลยนะ
เอออาชีพ Taming Master อาชีพเป็นเพื่อนใช้ Master มาเป็น
ใช
เขาเรี่ยกว่าอะไรวะเธอใช้ Master มาเป็นลูกน้องเราอ่ะมันจะมีไพ่เปลี่ยนอาชีพแต่ว่าได้เฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเท่านั้นก็ต้องเลือก
ลูกน้องเรา เพิ่งเริ่มเล่น นางแบบ นางแบบเวลสูงมาก90กว่าแล้วถ้าอยากเปลี่ยนอาชีพมันก็ต้องเริ่มเล่นตัวละครใหม่ใช่เหมือนแรก่เลยเหมือนแรกที่เราเล่นอ่ะ
ใช ใช
เราอยาก่เปลี่ยนจากสายนี้ไปเป็นสายนี้เราต้องลงทุนสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมาแต่นี้มันยังดีคือ สามารถเก็บตัวละครนั้นไว้แต่ว่ามันจะเล่นได้แค่ทีละตัวเพราะ ID หนึ่งมันเล่นได้แค่หนึ่งตัวละครใช่ไหมล่ะ
ใช่ เออพระเอกก็เลย
แต่นี่คือ reset เลย
พระเอกไม่ reset แต่พระเอกคิดว่าโอ้ยเสียดายแล้วจะมามีอะไรตอนนี้วะ
อ๋อโอ้โห
ตอนที่กูได้90 กว่าแล้วเนี่ยเออ
มัน 90 กว่าแล้วนะมันก็ถือว่า ไม่มาช้าเกินไปหรอก ใช่ไหมเพราะว่ามันมาจนแบบพระเอกเล่นไปจน90แล้วนะเวลอะ
ไม่รู้
มันก็ไม่ถือว่าช้าหรอกแต่ว่าคือเขาอาจจะเพิ่งคิดได้ว่าระบบนี้เพิ่งควรมีในเกมจะได้แบบสนุกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จริง เออ ใช่แล้วตอนแรกอะเกมมันเริ่มดำเนินไปสองเดือนแล้ว
อ๋อ
คือเกมมันเริ่มไป2 เดือนแล้วพระเอกอะ ตอนนั้นน่ะพระเอกมันสอบติดมหาลัยใช่ไหมแล้วแม่มันก็เลยให้เงินมา5 ล้านวอน5 ล้านวอนนี่ให้ไปเช่าอพาร์ตเมนต์เก่าๆอ่ะแล้วก็ให้เก็บไว้จ่ายค่าเรียนด้วยแต่พระเอกอะไม่ใช้เงินนั้นเลยนะเก็บไว้ในบัญชีธนาคารแล้วก็ไปกู้เรียนเอา
โอ้
แล้วก็เก็บ แล้วก็แบบทำงานพาร์ทไทม์ทำนู่นทำนี่แล้วก็เก็บเพื่อไปซื้อไอ้แคปซูลเนี้ยในราคา10 ล้านวอน
โอ้โห
ใช่ซื้อเพื่อมาเล่นเกมแล้วก็ทำเงินแล้วซึ่งมันทำเงินได้ผลจริงๆเพราะว่าแบบอย่างในเรื่องอะ800วอนอะ
อ่า ได้จริง
แต่ว่าในชีวิตจริงอะก็คือได้1,600ก็คือคูณสองคูณ
ๆได้คูณสอง
ใช่มันก็เลยเออแบบประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็คือมันก็ได้อยู่อพาร์ตเมนต์ที่หรูหรามากตอนนี้มันก็เลยคิดตัดสินใจว่าเฮ้ยจะทำยังไงสรุปมันก็เลย
ที่หรูหรา
drop
อ่า
นึกออกไหมมันก็เลย drop เรียนเพราะว่าอยากกลับไปเล่นเกม
นึกออก อืม
มันคิดว่าเนี่ย
อ่ะสรุป drop ทุกวิชา drop เรียนไปเลย
เราแค่วิชานั้น
อ๋อในวิชานั้นโอ้ฉันก็ว่าอยู่
ใจเย็น เพราะมันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ไงวันศุกร์อ่ะคือมันเล่นมันเข้าไปเล่นเกมในแคปซูลทีหนึ่งมันเล่นเป็น10
อืมอืม
12 15 ชั่วโมงเลยนะ
ก็คือเล่นแล้วติดลมก็อยู่อย่างนั้นแหละเออ
ใช่เพราะว่ามันเหมือนทำเงินอะ
อ่า
เออเหมือนทำเงินแล้วทีนี้มันก็เลยเอองั้น drop เพื่อกลับไปเล่นเกมดีกว่ามันก็เลยกลับไปเล่นเกมเว้ยแล้วเพื่อนมันอะอูฮยอนอะก็เล่นเกมเหมือนกันเป็นเพื่อนสนิททั้งในเกม
อ่า drop ไหม
drop ด้วยกันจ้าชวนกัน drop
จับมือกันลงนรกเลยค่ะ
เออช่วยกัน drop แล้วก็ชวนกลับไปเล่นเกมที่ห้องแบบสบายใจมากก็กลับไปอยู่ในแคปซูลอาบน้ำปึ๊บก็เขาเข้าไปในแคปซูล
<laughs> อ่า อืม
แล้วทีนี้เข้าไปปุ๊บมันเลเวล90กว่าแล้วใช่ไหมทีเนี้ยมันก็ได้เข้าไปตอนที่อ่านตอนที่ประมาณที่สองที่สามอะคุณโบนัสมันเข้าไปสู้กับออก
อืม
ออกก็คือยักษ์
ยักษ์ออกก็คือยักษ์ตัวใหญ่
ยักษ์ตัวใหญ่ก็คือถ้าแบบเหมือนเกมทั่วไปถ้าเราสามารถฆ่าอสุรกายที่เลเวลเยอะกว่าเราได้เงี้ยเราก็จะได้ของจากตัวมันอะเป็น
อ่า
item ที่แบบมีมูลค่าแล้วก็เอาไปปล่อยขายได้อะไรอย่างนี้
อ่าเป็น item ใช่ใช่ ค่ะ หรือจะเอาไว้ใช้กับตัวเองก็ได้ใช่ไหมเออ
ใช่อันนี้มันก็เลยเออเข้าไปต่อสู้กับไอ้ออกเนี่ยแล้วก็ได้ อะไรมารู้ไหม ได้บัตรเปลี่ยนอาชีพอะ
เฮ้ยไม่ต้อง reset
เอ อไม่
ฮะ
ได้บัตรเปลี่ยนอาชีพมาอาชีพหนึ่งแต่มันก็มีข้อแม้ว่าต้องไป reset ตัวใช้ตัวละครเดิมแต่ว่าต้อง reset อยู่ดี
เอา
แต่ว่าเอาชื่อตัวละครเดิมได้พระเอกก็
อ๋อ มันใช้ชื่อเดิมได้แต่ค่ะ
แต่ว่าก็ต้อง reset ดาบไปเลเวลหนึ่งอยู่ดีพระเอกก็เลย
แต่ก็ต้อง reset อยู่ดี โอ้
ปรึกษาเพื่อนละ แต่มันมีตัวละครผู้หญิงคนหนึ่งนะจำชื่อไม่ได้เป็นผู้หญิงเหมือนกันที่แบบมันอาศัยไอ้พระเอกเนี่ย ให้พาไปขึ้นอ่านอะเกาะ
ขึ้นดันเขาเรียกอะไรเกาะก่อลงแรงเกาะดันให้เขาช่วยดันให้เขาช่วยแบบแบกเขาเรียกว่า
เกาะ
the แบกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่แล้วตัวละครที่พระเอกสร้างขึ้นในเรื่องค่ะเป็นนักธนู
อ๋อเป็น hunter เปล่า
ใช่ เป็นนักธนู
ในเกมนักหนูมันเรียกว่าอะไรวะ archer ป่ะ
เรียกว่าอะไรนะคะคุณนันมิน
มันเรียกได้หลายอย่างจะเรียก archer เรียก hunter หรือว่าเรียกอะไร
เออ archer อะ
แต่ว่า
archer คือนัก
ก็ได้
ในนิยายอ่ะมันบอกว่าเป็นนักธนูเลย
ธนู อ่าอ่าอ๋อ
แต่ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญตรงนักล่ามังกรอสุรกายมังกร
อ๋อ
ใช่แล้วก็มีชื่อเสียงโคตรๆเลย
แล้วพระเอกมันอยากรีไปเป็นอะไรวะที่
มันอยากรวบรวม
เป็นอาชีพใหม่
monster ให้มาเป็นลูกน้อง
ทั้งหมดก็เลยต้องรีใหม่หมด
ไม่คือเองอ่านไม่ถึงมาก่อนเนี่ยมันเลยบอกว่ามึงมึนงงมากสรุปมันจะรีไม่รี
อาชีพ
อ๋
วะนี่ก็ตื่นเต้น
Taming มันเหมือนการ
อ
reset ไม่ใช่เรียกว่า reset มันเหมือนเราไปเอา monster ที่เราไปเจอมาเป็นลูกน้อง
ใช่เนี่ยเห็นไหม
เราสามารถควบคุม
อ๋อ
monster เหล่านั้นได้
อ๋อซึ่งระดับที่เล่นไปแล้วถึง90ทำไม่ได้
เออ ใช่ต้องมีคือมันเพิ่งอัปเดตเกมใหม่คุณนึกออกไหม
แล้วเราสมัครมา ID ใหม่ไม่ได้เหรอวะ
ไม่แน่ใจเหมือนมันเกมเนี้ยมันเป็นเหมือนม่านเหมือนโทรศัพท์คุณนะต้องใช้ม่านตา
อ๋อ
ม่านตาคนเนี้ยได้แค่ตัวละครเดียว
ได้หนึ่งคนต่อหนึ่ง user โอ้โหโคตร
เออ ใช้ม่านตา
อ๋อมันเป็นเกมเหมือนชีวิตจริงไงก็ใช้ชีวิตเราเล่นไง
ใช่
เออว่ะ
ใช่แบบ
เฮ้ยเป็นคนควรจะรีไหม
ถามว่ารีไหม
ถ้าเราอยากเป็น the เทพเราก็ต้อง
เราว่าถ้ารีอ่ะ มันจะนั่นกว่าไหมเราก็แบบรวบรวม monster เราอาจจะขึ้นไปไต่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 ได้เร็ว
ใช่ ก็เลยบอกว่าถ้าอยากเป็น the เทพตอนนี้เป็นเทพไงถ้าอยากเป็น the เทพอ่ะก็ต้องแบบ
เดอะเทพ
ใหม่วะฟาร์มใหม่ลงใหม่ดันใหม่อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอย่างนั้นนะ
ใช่ เออมัน
อุ้ยมันน่าติดตามว่ะสุดท้ายก็แบบ ยังไงสรุปคุณก็ยังไม่รู้
ใช่ยังไม่รู้ว่ามันจะ reset ไหมมันก็เลย
ไม่มีใครรู้
คือเหมือนในนั้นน่ะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร tele เขาเรียกว่าอะไรสามารถติดต่อเพื่อนได้อะ
teleport หรอหรืออะไรไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ teleport มันมา
อันนี้คือข้ามไปโลกอื่นได้ไหม
โทรจิต
ใจเย็นๆเนาะ
เออเอาไว้ติดต่อเพื่อนมันก็เลยเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ AI อ่ะ
ช่องแชทค่ะช่องแชท AI
เหมือนช่องแชท
เอออะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วมันก็แบบ
AI ที่แบบคุยกันในเกมเฉพาะเพื่อนอ่า
ส่งไปหาเพื่อนเพื่อนในตัวละครชื่ออูฮยอนแต่ในละครชื่อเฮิร์ช
ชื่อเฮิร์ต
ใช่ชื่อเฮิร์ชก็เนี่ยฉันได้บัตรละครมาปรึกษาจะเอายังไงดีจะไปแบบถ้า reset พร้อมกันไหมอยากให้มีเพื่อนอ่ะ
อยากมีเพื่อน
เออเหมือนชวนกัน
ไป
drop อ่ะ
กูไม่ไปคนเดียวไหนๆก็ดอกมาด้วยกันเราต้องมีด้วยกันเว้ย
เอ อ มันก็เลยแบบปรึกษากันแล้วมันก็เจอผู้หญิงคนมันนี่มันเจอผู้หญิงในเกมด้วยนะ
อ่าผู้หญิงที่บอกอ่าอ่า
เออว่าแบบ มาคอยตามแบบจะไม่ทำอะไรเลยจะรออีพระเอกอย่างเดียวเพราะไม่กล้าไปไหนอะ
อ่าอ่าอ่ารอเกาะรอไต่
เพราะกลัวแบบ เออ
กลัวตายระหว่างทางไง
ใช่เพราะว่าถ้าไปต่อสู้กับอสุรกายตัวหนึ่งแล้วถ้าเราต่อสู้ไม่ได้เราก็ต้องไป reset ด่านใหม่นะ
ใช่เราแพ้ไงเราก็ต้องเริ่มเล่นใหม่มันอ่ะเล่นใหม่
เมื่อเคยเล่นมาริโอปะ
เคย
แต่นี่มีแค่ชีวิตเดียวอะมีพลังสมมติค่า1,000ใช่ไหมเราต่อสู้กับอันเนี้ยแพ้เราก็ต้องเริ่มเลเวลใหม่เลยนะ
อ่า ใหม่เลยใช่ใช่เข้าใจละ
ใช่ซึ่งแล้วตอนนี้มัน90กว่าแล้วอย่างเงี้ย
อีผู้หญิงก็90ใช่ไหม
อีผู้หญิง80
80อ๋อมันน้องๆอุ้ยตามมาทันทัน
เออไต่ไต่มาแต่ไม่รู้ว่าแต่ไม่
ไม่ทำอะไรเลยเกาะดังอย่างเดียว
เออแต่ไม่รู้ว่าแบบเป็นนางเอกหรือเปล่านะแต่ในเรื่องอ่ะผู้หญิงอ่ะมีตัวละครเดียวและที่เหลือแบบส่วนใหญ่พูดกับเป็นผู้ชาย
อ่า ไม่สรุปมันคุยกับเพื่อนมันเพื่อนมันรีไหม
ไม่รู้
นึกว่าจะไม่บอกไม่รู้อันนี้คือไม่รู้จริง
ไม่รู้ต้องไปอ่านเองใช่
ปกติชอบแกล้งกันแบบฉันไม่บอกเธอหรอกไปอ่านเองอันนี้ไม่รู้จริง
ใช่ อันนี้ไม่รู้อ่านเอาจริงไหมตอนหนึ่งตอนสองก็ยังต่อสู้กับออกอยู่อ่ะ เออต่อสู้กับออกตอน
อ๋อ แต่อย่างน้อยตอนนี้ได้บัตรมาแล้วหนึ่ง
ใช่ได้บัตรมาแล้วหนึ่งแล้วก็กำลังจะไปนะ
เอาแล้วเพื่อนมันได้ปะ
เพื่อนเพื่อนอะจะไป เหมือนมันแยกกันอะตอนเนี้ย
อ๋อ
มันไปกับอีผู้หญิงแล้วพระเอกก็ไปคนเดียวเพราะว่าจะไปที่คิกเมลเทนมันเป็นด่านด่านหนึ่งแต่ว่าไอ้เพื่อนมันกับนางเอกอะจะไปต่อสู้ตรงด่าน
อ่าอ่า
dungeon เพื่อไปเอาวัตถุสำคัญอะไรเอามาขายสักอย่างหนึ่งนี่แหละเพราะว่ามันอะ
อ๋อ
ก็ต้องใช้เงิน
ก็ต้องใช้เออเออ
แล้วพระเอกอะแต่ว่านั้นอะมันไม่เท่าไหร่อันนั้นคือแบบข้ามด่านไปเรื่อยๆ
อ่า
นึกออกไหมเพื่อนของพระเอกอะกับไอ้ผู้หญิงอะมันตามด่านไปเรื่อยแต่พระเอกอะออกนอกลู่นอกทางเพราะว่าจะหาวัตถุพิเศษเพื่อแบบเอาไปขายแล้วไปใช้หนี้
ใช่ใช่ ออกนอกทาง เพราะว่าเก่งจัด
เออเก่งจัดประหลัดบอก
เพราะว่าเก่งจัดเออ
ใช่เพราะว่าไปใช้หนี้แบบการศึกษาให้มันหมดไป
อ่าใช่เพราะว่ากูเรียนมาเออ
เออกูแล้วพ่อแม่ก็ไม่รู้เพราะว่าให้เงินมาพอแบบค่าที่อยู่ที่นอนแล้วเนี่ยแต่ความที่พระเอกมันอยากอยู่ดีกินดีอยากอยู่หรูไง
ใช่มันก็อย่างนั้นแหละ
เออแต่มันก็หาเงินได้จริงนะก็เก่งอ่ะจากการเล่นเกม่
ใช
แต่งงมากตรงที่ มันเป็นโรงเรียนแล้วมันเรียนเรื่องทฤษฎีการเล่นเกมอะรู้สึกว่าแบบโรงเรียนสนับสนุนให้เล่นเกมมั้ง
เอ้ยเดี๋ยวนี้มหาลัยมีจริงโลกความเป็นจริงของเรามีวิชาเรียนเกมด้วยเป็นคล้ายๆว่าเขาเรียกว่าอะไรว่าเป็นวิชาศึกษาเกมตัวเกมว่าวิเคราะห์เจาะจงโดยเฉพาะเกมนี้ว่าเราจะเอาชนะเกมนี้หรือว่าด่านนี้ตัวละครนี้ตัว
เอาเหรอ อืม
monster นี้ได้อย่างไรเว้ยมีเรื่องจริงที่มอฉันก็มีสอนจ้าพูดเลย
เอาเหรอ อ้าว มออะไรเงี้ย
มอเดียวกันกับเธออะ
เอ้ ยมอที่แบบมีแต่คนสวยปะ
<laughs> ใช่แล้วมอเรามีวิชาเป็นเสรีเรียนเกี่ยวกับเกมออนไลน์
เออแล้วผู้หญิงอ่ะชื่อพี่โอรันด้วยนะ แต่เหมือน กะจะอ่านตอนต่อไปแล้วเหมือนมันกำลังจะเฉลยว่าไอ้ผู้หญิงในตัวในชีวิตจริงอะเป็นใครแต่อ่านไม่ถึงมาก่อนมารีวิวให้เพื่อนฟังก่อนนะคะ
<laughs> มันถึงเวลาไงมันก็ต้องมา
เอ อใช
ได้เวลาที่พี่ฟ้าต้องมา
่ ใช่สรุปก็คือพระเอกอ่ะมันเล่นเกมแต่เหมือนทุกคนในโรงเรียนอาจจะมีแท็บเล็ตของใครของมันอ่ะแล้วก็จะคอยอัปเดตเกมนี้ให้ตลอดเวลาเรียนก็มีอัปเดตอัปเดตขึ้นมาว่าเนี่ยจะอัปเดตด่านใหม่นะจะนู่นนี่นะอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราจะ
<laughs> อ่ะ อ๋อ อ๋อเป็นแจ้งเตือนกระดิ่งกิ้งกิ้งมาเลย
ใช่แต่ถ้าใครอยากเล่นเนี้ยก็ต้องไปซื้อแคปซูลด้วยตัวเองนะ
เออก็ต้องเก็บเงินเหมือนพระเอกไงอ่าอ่า
ก็คือ 10ล้านวอนต้องเก็บล้านเองเออ
เฮ้ยยากเนาะ
ใช่
เรียนก็อยากเรียนเกมก็อยากเล่นเงินก็อยากได้
อืม แต่มันดีนะมันหาเงินได้เยอะกว่าตอนสมัยเรามากเลย
ใช่ สมัยเราต้องรับจ้างล้างจาน
เรา เฮ้ออะไรร้านหมูกระทงหมูกระทะอะไรก็ว่าไปเออแล้วถ้าแบบใครสนใจอ่านเกมออนไลน์หรือว่าเคยอ่านอะมาเม้นบอกหน่อยว่า
เออใช่สรุปมันรีไหมอะไรไหม
รีหรือเปล่าหรือว่าไม่รีหรือว่าเป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่ามันมีศัตรูด้วยนะ
ใช่เริ่มใหม่แล้วก็ต้องขี้กากไงก็คือเริ่มจากศูนย์อะ
เออ ใช่มันเหมือนมีศัตรูที่จะไปแก้แค้นด้วย
ใช่ไงแล้วยิ่งใช้ชื่อตัวละครเดิมอีก
ใช่
เออ
นั่นแหละ ต้องไปติดตามดูนะคะ มันไม่ใช่มีแค่ออคมันมีอสุรกายหลายอย่าง แต่เหมือน่ที่อ่านน่ะ
ใช
มันเป็นออคที่แบบ มีพลังเยอะ พอถ้าฆ่าได้มันจะได้ item ดีๆอะนึกออกปะเออนิยายเหมือนก็เลยยกตัวนี้มาว่าแบบ
อ่าอ่า
เริ่มเรื่องมาก็เป็นออกตัวใหญ่ได้ item นี้มาเพื่อไปทำอะไรต่ออะไรอย่างนี้ก็ต้องไปติดตามดูนะคะ
อ๋ออ๋อ ขอบคุณคุณสายฟ้านะคะที่มารีวิวให้เราฟัง
รีวิวภายใน10 นาทีนะคะ
เก่งมากค่ะอ่านมาเป็นประมาณครึ่งวันอะ
<laughs> คืองงมากอะไรนี่
<laughs>
ก็คือขอสรุปว่านิยายเรื่องนี้นะคะ
โอเค
เป็นเกี่ยวกับเกมออนไลน์เป็นเกมออนไลน์เสมือนจริง
ออนไลน์
ชื่อเกมในเรื่องว่าใครใครเล่นเนาะ
ใครเล่น
ใครเล่น
ใครเล่นใครเล่น
สรุปใครเล่นคะ สรุปใครเล่นคะ
เอียนค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ชื่อเกมใคร <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ
อ่า
แล้วก็มีทั้งหมด 247 ตอน สามารถติดตามได้ที่เว็บแฟนเพจ Facebook ของเขาได้เลยก็คือ Twin Translation หรือว่าติดตามได้ที่ไทยโนเวลได้เลยนะคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะปักลิงก์ให้เช่นเดิมนะคะ
โอเคค่ะ
เย่เดี๋ยวนะคะ เรารีวิวเรื่องอะไรไปนะ
Taming Master ค่ะ
อ๋อ Taming Master ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรามีช่องทาง Facebook แล้วก็มีอันเนี้ยมีอะไรนะ มี YouTube ไง เราต้องโฆษณาตัวเองสักหน่อย
อ๋อ ใช่ ถ้าใครได้ร่วมกิจกรรมก็จะรู้นะคะว่าเรามี YouTube แล้วที่เราให้ไปแชร์ใช่ไหมคะคุณโบนัส
ใช่ที่เราให้ไปแชร์คลิปที่เราช่อบเอ้ยที่ตัวเองชอบไปหน้า
ใช
Facebook ตัวเอง ตอนนี้ได้ผู้โชคดีแล้วแล้วก็แจกเสื้อจริงๆแล้ว
โอ
เย้
แจกไปแล้วใช่ไหม
ยังไม่แจกค่ะ เพราะว่าเพิ่งได้ที่อยู่มาเดี๋ยวเราจะทำการติด
อ๋อ แต่ว่าได้ผู้โชคดีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวเราทำการจัดส่งของไปให้
โอเค งั้นวันนี้เรามาสรุปว่าเรามารีวิวนิยายเรื่อง
เย้
Taming Master เป็นเกมออนไลน์นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยเนาะตอนนี้ทั้งหมด
ใช่แล้ ว
247 ตอนแล้วนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ที่ช่องทาง YouTube ค่ะ
ค่ะ ชื่อว่า Fairset นะคะ FAIRSET ค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
งั้นวันนี้พวกเราสองคนต้องลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่เทปหน้าแล้วก็มาคอยดูนะว่าเราจะเอารีวิวนิยายเรื่องอะไร
ใช่แล้ว
งั้นพบกันใหม่กับรายการ Novel Talk วันนี้ขอบคุณค่ะ
Novel Talk
บ๊ายบาย